ครับได้เวลาก็จะได้กราบนิมนต์นะครับ
เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ปราสาททองหลาง ตำบลท่าโพธิ์ศรี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ทานศีลภาวนา และการสงเคราะห์ โดยเจ้าอธิการยุทธนากิติธโร เจ้าคณะตำบลท่าโพธิ์ศรี เจ้าอาวาสวัดธาตุทองหลาง พร้อมพิธีบวงสรวงปราสาททองหลาง ในช่วงเย็น นายณรงค์ฉิมพลัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพธิ์ศรี จุดเทียนส่องธรรม และฟังพระธรรมเทศนา โดยพระครูปริยัติคณานุกิจ เจ้าคณะอำเภอบุญทริก สำหรับปราสาททองหลางเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นภายใต้อิทธิพล วัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณ มีลักษณะเป็นปรางก่อด้วยอิฐสามหลัง ตั้งเรียงบนฐานศิลาแรงเดียวกัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกล้อมรอบด้วยคูน้ำเกือกม้า โดยเว้นเป็นช่องทางเข้าทางด้านทิศตะวันออก ปราสาทหนองทองหลาง หรือเรียกสั้นๆว่าปราสาททองหลาง ร่องรอยอารยธรรม ตั้งอยู่บริเวณทุ่งนาด้านตะวันตกของบ้านท่าโพสี ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ริมถนนสายเดชอุดมนาห่อม กิโลเมตรที่ หก มีโอกาสก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชม และกราบไหว้ปราสาททองหลาง ร่องรอยอารยธรรม เป็นศาสนสถานศิลปะเขมร สมัยเมืองพระนคร และชาวตำบลท่าโพสียินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง